สวัสดีค่ะ เรียนท่านประธาน ท่านคณาจารย์ ท่านคณะกรรมการ และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวพิมรดารัตนภักดิ์
ดิฉันนางสาวชลธิชานาคำค่ะ
พวกเรามาจากกลุ่ม The Angel โดยนวัตกรรมของเรามีชื่อว่า Temperature Unit Tupperware หรือ Angel Tupperware ของเรานั่นเองค่ะ และนี่คือโลโก้สินค้าของแบรนด์เราค่ะ ปัญหาที่เราได้รับมาจากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์ user นะคะ ซึ่ง user ของเราก็คือผู้ประกอบการร้านอาหารในเขตบางซื่อค่ะ ปัญหาที่เราได้รับมานะคะก็คือการสูญเสียวัตถุดิบในขั้นตอนการเก็บรักษาค่ะ ทุกคนเคยประสบปัญหาวัตถุดิบเน่าเสียจากการที่เราเก็บรักษาไม่ดีไหมคะ ดิฉันเชื่อค่ะว่าทุกคนต้องเคย แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพราะเราได้คิดค้นนวัตกรรมมาแนะนำทุกท่านค่ะ นั่นก็คือ Temperature Unit Tupperware ของเรานั่นเองค่ะ โดยนวัตกรรมของเรานะคะ มีความสามารถในการเก็บรักษาความเย็นขณะอยู่นอกตู้เย็นได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง และมี Cool Pack เสริม เพื่อเพิ่มระยะเวลาการจัดเก็บได้อีกอย่างต่ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งตัวกล่องของเรายังมีตัวบอกอุณหภูมิเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาวัตถุดิบค่ะ และกล่องของเรานะคะจะไม่เกิดการสะสมของแบคทีเรีย เพราะว่าสามารถล้างทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายค่ะ โดยตัวกล่องของเรานะคะ เราทำมาจากสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ซึ่งมีความคงทนต่อการเกิดสนิมค่ะ อีกทั้งกล่องนี้นะคะยังสามารถที่จะทนความร้อนได้ดีนะคะ ดังนั้นภายในกล่องก็จะสามารถเก็บรักษาอุณหภูมิได้เป็นอย่างดีค่ะ ฝากล่องของเรานะคะ เราใช้เป็นพลาสติกชนิด High Density Polyethylene ซึ่งแตกหักได้ยากทนต่อสารเคมี อีกทั้งพลาสติกชนิดนี้ยังมีคุณสมบัติในการในการป้องกันการแพร่ผ่านของความชื้นได้อีกด้วยค่ะ และในทุกๆออเดอร์นะคะ เราจะมียางที่ฝาแถมไปให้กับทุกท่านค่ะ เนื่องจากนะคะในกรณีที่ทุกท่านต้องการที่จะเก็บรักษาวัตถุดิบไว้ในตู้เย็นนะคะ ทุกท่านจำเป็นที่จะต้องนำยางที่ฝาออก เนื่องจากยางที่ฝาตัวนี้มีหน้าที่ในการไล่อากาศภายในออกมาเพื่อทำให้ภายในเป็นสุญญากาศ ดังนั้นความเย็นจะไม่สามารถแทรกผ่านเข้าไปได้อย่างเต็มที่ค่ะ เอ่อแต่ในกรณีที่ทุกท่านต้องการที่จะพกพาออกไปด้านนอกนะคะ ทุกท่านจำเป็นที่จะต้องใส่ยางที่ฝา เนื่องจากจะเพิ่มระยะเวลาการจัดเก็บให้ได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของ Cool Pack นะคะ เป็น option เสริมให้ทุกท่านได้เลือกสรรเพื่อเพิ่มระยะเวลาการจัดเก็บค่ะ ซึ่งราคา Cool Pack ของเราจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ โดยกล่องของเรานะคะจะมีให้ทุกท่านเลือกทั้งหมด สี่ ไซส์ค่ะ ได้แก่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L และไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ โดยไซส์ S จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไซส์ M จะมีราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไซส์ L จะมีราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท และไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะจะมีราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ทั้งนี้นะคะตัว Product ของเราก็จะมีสีให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ เป็นสีฝาจาก Color Palette ของเราเลย แต่ว่าทีนี้ จะมีตัวที่เป็นสี special ค่ะ ทางเราจะคิดราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ในนวัตกรรมของเราเนี่ยมีไอเดียมาจากแก้วของแบรนด์เยตินะคะ ซึ่งหลักการของมันเนี่ยจะเป็นสแตนเลสสองชั้น ซึ่งตรงกลางจะเป็นตัวสุญญากาศค่ะ ตัวสุญญากาศจะไม่นำหรือว่าพาความร้อนทำให้การถ่ายเทพลังงานความร้อนเนี่ยช้าลง จึงทำให้แก้วเก็บความเย็นได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วถามว่าตัวกล่องของเราแตกต่างยังไงกับแก้วของแบรนด์เยตินะคะ ก็คือไม่ต่างเลยค่ะ เราใช้หลักการเดียวกัน แต่ว่ามีความสามารถพิเศษก็คือสามารถบอกอุณหภูมิได้ค่ะ แล้วถามว่าทำไมเราต้องรู้อุณหภูมิล่ะ แค่เก็บความเย็นอย่างเดียวก็ได้แล้วไม่ใช่หรอ การที่เรารู้อุณหภูมิเนี่ย เราจะสามารถรักษาคุณภาพวัตถุดิบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เพราะว่าตัววัตถุดิบเนี่ยมีความแตกต่างของมีความต้องการทางอุณหภูมิที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ส่วนในประโยชน์ที่เราจะรักษาวัตถุดิบนะคะหนึ่งเลยก็คือจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของเราค่ะสองก็คือจะลดการขาดแคลนอาหารในยามฉุกเฉิน อย่างเช่นตอนที่เราออกไปปิกนิกหรือว่าแคมปิ้งนั่นเองค่ะ ถ้าลูกค้าทุกท่านสนใจนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ ช่องทางรายได้หลักของเรานะคะ ก็จะมาจากกล่องอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากสี special อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และ cool pack อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ช่องทางหลักในการขายของเราก็จะมีเว็บไซต์ ไอ จี Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดค่ะ อีกทั้งเรายังตั้งบูธตามห้างสรรพสินค้าอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เรื่องคุณภาพ
คุณภาพอาหารเราจะทานให้คุณเองเพราะสิ่งที่ Angel Care คือดูแลวัตถุดิบคุณ
เราจะทาน เพราะสิ่งที่
ขอบคุณค่ะ
เชิญท่านคณะกรรมการเลยครับ
ครับชื่นชมกับความคิดนะครับ คือเรา target นี่เราไป survey มาจากพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหมครับที่ที่ขายอาหารเนาะ ทีเนี้ยมันจะมีจุดอ่อนว่าภาชนะแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะเหมือนตู้เย็นแหละถ้าเราเปิดเข้าเปิดออกบ่อยๆมันจะเก็บอุณหภูมิไม่อยู่ นะครับซึ่งอาจจะไม่ตอบโจทย์กับแม่พ่อค้าแม่ค้าบางประเภทที่เขาต้องเปิดวัตถุดิบตลอดเวลาและไม่สะดวกในการเปิดเข้าเปิดออกบ่อยๆนะครับแล้วก็ในตัวของสแตนเลส สามศูนย์สี่ เนี่ยมันก็จะมีหลายเกรดเนาะนะครับก็ต้องใช้เป็นแบบ food grade นะครับซึ่งจะมีราคาสูงกว่าปกตินะครับ อ่าอันนี้คือดูเรื่องวัสดุด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอ่าตัวตัวขนาดบรรจุภัณฑ์นะครับอันนี้ต้องไป survey เหมือนกันว่า ในลักษณะของ ตัวภาชนะของเราเนี่ยนะครับขนาดเท่าไหร่นะครับที่มันจะสามารถใส่พวกอาหารนะครับที่มีแพ็กเกจที่มันขายในท้องตลาดเนี่ยได้มากเพียงพอ นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย ขนาดกล่องไม่สัมพันธ์กับไอ้ตัวสินค้าที่จะใส่เข้าไปนะครับบางทีมันก็ทำให้ ซื้อหายากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบ อย่างเช่นในในพวกไดโซเงี้ยมีกล่อง Tupperware เยอะแยะนะครับแต่ว่าบางอันใช้ได้บ้างไม่ใช้ได้บ้างนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดกล่องที่ต้องการจะใส่ลงไปนะครับอันนี้ต้องทำการ survey นิดหนึ่งนะครับ ส่วน ไอ้ตัวอุณหภูมิข้างบนฝาเนี่ยนะครับมันก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ แต่มันก็จะมี <coughs> มีข้อเสียที่ว่ามันจะเที่ยงตรงได้แค่ไหน นะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ไอ้เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเนี่ยนะครับเราต้อง คิดวิธีการที่จะวัดอุณหภูมิข้างในกล่องเนี่ยให้ให้ได้ดีมากขึ้น
ผมขอ ต่อเรื่องสแตนเลสสามศูนย์สี่หน่อยนะครับ อ่าจริงๆแล้วสแตนเลสสามศูนย์สี่ก็มีก็มีคุณสมบัติที่นำความร้อนอยู่พอสมควรนำความร้อนนี่ก็คือนำนำความเย็นด้วยนะครับ ถ้าเราเราอยากจะให้ไอ้กล่องเนี้ยมันมันเก็บอุณหภูมิได้ด้วยป่ะครับ หรือว่าแค่ใส่ถนอมอาหารเฉยๆเก็บอุณหภูมิครับ อยากให้เก็บอุณหภูมิด้วย เพราะฉะนั้น ผมว่าถ้าจะให้มันออกมาขายได้จริงๆ มันควรจะปรับดีไซน์ใหม่ คือแค่เป็นกล่องแผ่น โลหะ ปั๊มขึ้นรูปธรรมดาแบบนี้มาก็คือ อุณหภูมิก็ออกหมดเหมือนกันปกติแต่จะออกช้ากว่าวัสดุประเภทพวกอลูมิเนียมโลหะอื่นๆอะไรแต่ก็ออกอยู่ดี ก็ก็มีการถ่ายความเย็นความร้อนออนออกแน่ๆ แต่คราวนี้ผมอยากให้ไปดูเรื่อง คล้ายๆดีไซน์คล้ายๆพวกแก้วเยติอะครับ โลหะเหมือนกัน แต่ทำไมมันเก็บความร้อนอะ ใช่ไหมครับอ่าหรือว่าจริงๆแล้ว เรื่อง เรื่องกล่องพวกนี้มีคนทำวิจัยมาเยอะมากเลย กล่องบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะทำยังไงให้กล่องบรรจุภัณฑ์เนี้ยมันสามารถเก็บอุณหภูมิได้แล้วก็ถนอมอาหารได้ เนาะมีถึงขนาดว่าจะใส่ฉนวนเข้าไปยังไงหรือจะตรงกลางจะมีการใส่รังผึ้ง มี โอ้โหหลายอย่างมากมาย คิดกันถึงขนาดว่าไม่ให้น้ำมีการแบบว่าวางแล้วน้ำจะไม่ระเหยออกมาอยู่บนโต๊ะเลยด้วยซ้ำนะครับอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคุณก็อาจจะเอานวัตกรรมเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้กับกล่องซึ่งจริงๆแล้ว กล่องที่ดูธรรมดาจริงๆแล้วมันใช้ความรู้ทางวิศวกรรมเลยครับ มันคือวิศวกรรมทางวัสดุวิศวกรรมเลย นะครับ ลึกซึ้งมากเลยนะ แล้วกว่าจะได้ออกมาเนี่ยคือหนักมากนะครับแล้วก็ เสริมตัวของอุณหภูมินิดนึง ไอตัว ไอตัววัดอุณหภูมิอ่ะอย่างที่อาจารย์ท่านบอกก็คือ มันมันไม่เสถียรหรอก นะครับยกเว้นว่าคุณจะซื้อตัว thermocouple มาจริงๆมามามาแปลงซึ่งมันไม่มีประโยชน์ นะครับ แต่ก็โอเคเราเราแค่ดูอุณหภูมิคร่าวๆเนี่ยเนาะก็อาจจะใช้ใช้ได้นะครับแต่ในส่วนที่เป็นฝาที่เป็น High Density พี อี ตอนนี้นะครับเราก็อาจต้องดูนิดนึงเพราะว่าตัว High Density พี อี ก็เป็นตัวที่ใส่อาหารได้เล็กน้อยถ้าเกิดอุณหภูมิสูงๆก็ไม่ไม่แนะนำครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับ
อันนี้อันนี้พี่ชมนะคะตอบ pain point ได้ดีเอ่อจริงจริงๆแล้วมันอาจจะต้องไป crack ต่อในแง่เทคโนโลยีอย่างที่อาจารย์อาจารย์แจ้งเลยแต่พี่ถามต่อว่าที่ที่หนูตั้งใจเอาไว้อะค่ะลูกค้าที่จะซื้อของเราไปใช้คือใครอะคะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อของตลาดสดครับ
อ๋อ
พวกของสดครับ
จริงๆ ของสดใช่ไหมตลาดสด
ใช่ครับ
จริงๆแล้วตัว Product อะมันมันมันนำมาลูกค้าเราจริงๆอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตลาดสดก็ได้แต่อยู่อาจจะอยู่ที่ร้านอาหารที่มีราคาแพงหรือว่าอาหารที่มีมูลค่าสูงที่ต้องการส่งออกหรือว่าอาหารที่ต้องใช้ห้องเย็นจริงๆตัวนี้อาจจะเป็นการแก้ pain point โลจิสติกในอนาคตเลยก็ได้นะพี่มองแบบนั้นคือถ้าสามารถพัฒนาสามารถปรับ pricing ได้ custom ได้ตามตามที่เขาต้องการที่จะส่งอ่ะพี่ว่ามันจะแก้ pain point เรื่องการส่งอาหารห้องเย็นได้แล้วก็การจริงๆแล้วตัวจะบอกว่าตัวลูกค้ามันจะเป็นตัวกำหนดตัว Product เราเหมือนกันถ้าหนูกำหนดตัวลูกค้าผิดเพี้ยนไปจากตัว core ของตัว Product อะมันอาจจะทำให้ Product อะมันไม่สามารถไปไปได้ตามที่คุณภาพของมันจะเป็นก็ได้พี่เลยอย่างพี่อะพี่มองว่าหนูอาจจะไม่ลูกค้าหนูอาจจะไม่ได้อยู่ตามตลาดสดแม่ค้าและอาจจะอยู่ตามร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารราคาสูงเอ่อโอมากาเสะหรือว่าทองสมิธที่คนต่างจังหวัดเขาชอบกินการที่ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้มันทำให้ Product มันดูดีขึ้นด้วยแล้วก็คนที่เขาต้องการซื้ออะเอาเขาซื้ออะสมมติพี่อยู่อ่าอีสานแต่พี่อยากกินทองสมิธมากเลยพี่อยากกินโอมากาเสะที่กรุงเทพมากเลยพี่ใส่ Product พี่ใช้ Product หนูอะในการใส่แล้วส่งไปสุดท้ายแล้วปลายทางได้อาหารที่มีคุณภาพทั้งอ่าตัวความร้อนความเย็นที่เก็บได้อาหารที่มีคุณภาพถึงมือผู้บริโภคตัวกล่องนี้สามารถเก็บไปใช้ได้จริงๆแล้วลูกค้าหนูอาจจะเป็นร้านอาหารที่มีมูลค่าสูงร้านอาหารดังที่ต้องการส่งออกก็ได้ปูปูม้าดองกุ้งดองที่เดี๋ยวนี้เวลาเราสั่ง Shopee กันแล้วเราต้องส่งส่งพี่เคยสั่งนะค่าขนส่งทีนึงสองร้อย สองร้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่าอันเนี้ยมันตอบ pain point ได้จริงๆแล้วถ้าถ้าถ้าหากว่าจบตรงนี้ไปอะค่ะตัว Product เนี้ยสามารถไปต่อได้นะพี่สนับสนุนให้ให้ให้ลองพัฒนาไปต่อแล้วก็ถ้าหากว่าขาดเงินทุนไงมาที่สนชได้นะคะ <laughs> มีมีเงินทุนสนับสนุนนะคะก็มา pitch ได้ก็จะประมาณนี้แหละสนับสนุนค่ะดีมากเลยขอบคุณค่ะ
เรียนสาขาอะไร
ขอบคุณค่ะ
สาขาอะไรเรียนสาขาอะไรเรียนวิศวกรรมอะไร
เรียนเอ่อฟิสิกส์อุตสาหกรรมและอุปกรณ์การแพทย์ค่ะไอไอของวิทยาศาสตร์ประยุกต์ค่ะ
อ๋อ
นิดนึงจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ตัวอาหารก็ได้เนอะมันอาจจะเป็นแค่วงการการแพทย์หรืออื่นๆก็ได้สนับ
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรินทร์บูระ และนางสาวปุญญวีสารเลิศถาสิริจากกลุ่ม ไนน์ทีน ค่ะ วันนี้พวกเรามากับนวัตกรรมการบริการเก็บขยะแบบครบวงจร MyBin ค่ะ ทุกคนเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหมคะ เวลาที่เราจะทิ้งขยะเนี่ยก็มีความยากลำบาก หรือว่าเราจะแยกขยะเองเนี่ยเราก็ไม่สะดวกอีก แล้วเวลาที่เราเอาขยะไปทิ้งที่จุดทิ้งขยะ จุดทิ้งขยะก็สกปรกไม่มีสุขอนามัยอีก แน่นอนค่ะว่าพวกเราเล็งเห็นถึงปัญหาเหล่านี้ เราก็เลยได้ไปลงพื้นที่สอบถามข้อมูลจาก user ของพวกเรานะคะ แล้วก็ได้พบว่าปัญหาหลักๆที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันและการทำงานเนี่ย ก็คือจำนวนขยะที่มากจนเกินไปนั่นเองค่ะ เราก็เลยมีจุดมุ่งหมายว่าจะเป็นไปได้ไหมที่นวัตกรรมของพวกเราเนี่ยจะทำให้ขยะเนี่ยลดเหลือลงให้น้อยที่สุดให้ได้ค่ะ และนี่ก็คือ service ของ MyBin นะคะ ก็คือการเก็บขยะแบบทั่วไปค่ะ แล้วก็การทำความสะอาดแหล่งเก็บขยะ แหล่งที่แบบเป็นที่ทิ้งขยะนะคะ แล้วก็การซื้อขายขยะรีไซเคิลค่ะ โดยที่บริการทั้งหมดเหล่านี้นะคะ เราสามารถเรียกใช้ได้ตามเวลาที่ต้องการได้เลยค่ะ และนี่ก็คือ Service Process นะคะ หรือว่าภาพรวมการบริการทั้งหมดของ MyBin ค่ะ ก็คือถ้าเกิดลูกค้าสนใจในบริการเนี่ย ก็จะเข้ามาติดต่อทำสัญญา แล้วทางเราเนี่ยก็จะวางแผนการทำงานว่าจะเข้าไปใช้บริการยังไง แล้วเมื่อเราเข้าไปให้บริการนะคะ เราก็จะเก็บขยะทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็นำขยะเนี่ยกลับมาคัดแยกต่อที่โกดังของบริษัท เพื่อนำมาดัดแปลงทำเป็นขยะรีไซเคิล แล้วก็นำไปขายต่อให้เป็นรายได้ของบริษัทต่อไปค่ะ ในส่วนของขยะที่เป็นเศษอาหารนะคะ เราก็จะเอาไปเข้ากระบวนการรีไซเคิลทำให้กลายเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ เพื่อที่จะนำไปขายต่อให้เป็นรายได้ของทางบริษัทเช่นกันค่ะ จากที่ทุกคนได้ดูนะคะ Service Process ทั้งหมดของเราเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่าแทบไม่มีขยะชิ้นไหนเลยนะคะ ที่เราไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อ นั่นก็แสดงว่าแค่ทุกคนเข้ามาใช้บริการของ MyBin ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนร่วมในการรณรงค์การ Zero Waste เพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะ นั่นก็จะตรงกับสโลแกนของเราที่ว่า Your bin My bin Our future ค่ะ ร่วมมือไปด้วยกันเพื่อสิ่งแวดล้อมและอนาคตของเราค่ะ เราได้ดูเกี่ยวกับภาพรวมการบริการแล้วก็จุดมุ่งหมายของนวัตกรรมไปแล้ว หลังจากนี้เรามาดูภาพรวมแผนธุรกิจและรายได้ของเรากันดีกว่าค่ะ
ค่ะก็สำหรับในส่วนของรายได้ของเรานะคะเราจะถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกเนี่ยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรกเนี่ยเราจะมีการนำรายได้เนี่ยมาจากค่าส่วนกลางผู้ใช้งานซึ่งผู้ใช้งานของเราเนี่ยก็จะมาจากผู้ใช้งานระดับเล็กไปจนถึงระดับใหญ่ระดับเล็กเนี่ยก็จะเป็นผู้ใช้งานในส่วนของบ้านเรือนครัวเรือนหรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าไปจนถึงระดับใหญ่ก็คือร้านอาหารหรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าที่มีความสนใจในบริการของเรา นะคะ ซึ่งผู้ใช้งานของเราเนี่ยก็จะมาจากช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เอ่อ โซเชียลมีเดียหรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชัน MyBin ของพวกเรานะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเนี่ยเราจะได้มาจากการทำสัญญากับบริษัทต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นบริษัทเอกชน หรือว่าอาจจะเป็นบริษัทรัฐบาลที่มีความสนใจในบริการของเรา แล้วก็เข้ามาร่วมทำสัญญากับเรา ซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีการให้บริการในอัตราค่าใช้จ่ายหรือแม้กระทั่งเอ่ออัตราการให้บริการที่ต่างกันตามความสนใจของบริษัทต่างๆ ที่เข้ามาทำกับเรา ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเราก็จะเป็นการส่งต่อขยะรีไซเคิลให้กับเอ่อบริษัทที่มีความสนใจ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยเราจะมีการส่งต่อปุ๋ยชีวภาพจากเศษอาหารให้แก่องค์กรต่างๆ ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเราจะได้มาจากการที่เราทำร่วมกับ partner ที่มีความสนใจในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการ re- เอ่อทำ zero waste ให้ขยะของเราเนี่ยหมดไปใช่ไหมคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเราก็อยากจะฝากเอ่อ Your Bin My Bin Our Our Future นวัตกรรมการให้บริการเก็บขยะแบบครบวงจรขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถามถามนิดนึงลูกแหล่งแหล่งขยะค่ะที่เราจะไปรับซื้อเพราะว่าเมื่อกี้หนูบอกว่าบริการจัดการขยะครบวงจรเนาะแหล่งที่เราจะไปรับซื้อหรือว่ารับกำจัดครอบคลุมขยะทุกประเภทหรือเปล่าคะ
ก็ตอนที่เป็นที่เราจะไปเอาขยะมาใช่ไหมคะจุดทิ้งขยะค่ะส่วนใหญ่มันก็จะมีประมาณสองประเภทใช่ไหมคะก็คือเป็นจุดแบบเป็นจุดเฉยๆแบบว่าเป็นถังขยะสีทั่วไปแบบว่าถังเฉยๆเราก็จะทิ้งขยะรวมกันแบบว่าอย่างนั้น
อืม
ในส่วนนั้นเราก็เอามาเหมือนกันค่ะเราก็ไปเอาขยะตรงนั้นมาแล้วก็นำมาแยกที่โกดังของบริษัทเราแล้วก็คัดแยกแล้วก็มันก็จะเป็นจุดทิ้งขยะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นจุดที่เป็นขยะสีค่ะที่เขาแยกมาแล้ว อันนั้นเราก็รับมาเหมือนกันค่ะเพราะว่าคือพอเขารีไซเคิลมาแล้วเราก็จะต้องนำขยะที่เขามีการแยกเอาไว้แล้วแบบในเมื่อทุกคนแบบว่ามีความพยายามในการแยกขยะแล้วเราก็จะนำขยะเหล่านั้นมาทำต่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
แสดงว่าเราอ่ะจะจัดการขยะให้เขาด้วย
ใช่ค่ะ
มันมันมีคำถามคือถ้ารีไซเคิลขยะขยะประเภทรีไซเคิลมันมันไม่ยากเนาะมันก็เข้าสู่ process เอาไปรีไซเคิลเอาไปทำอะไรได้แต่ว่ามันมีขยะอีกประเภทหนึ่งที่เป็นขยะอันตราย
ค่ะ ค่ะ
อ่าคำว่าขยะอันตรายมันก็จะมีขยะติดเชื้อกับขยะที่มันจะต้องไปจากอุตสาหกรรมเนาะที่มันจะต้องมีการทำลายแบบพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมันอาจจะไปทำลายไปจัดการอย่างอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแตกต่างกับขยะทั่วไปที่มันจะเอาไปทำปุ๋ยหรือว่าไปฝังกลบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ยังไงอะคะ
ในส่วนของ
พอดีไม่เห็นไม่เห็น
ในส่วนของขยะก็จะเป็นขยะสีแดงนะคะก็จะเป็นขยะอันตรายเนี่ยเราจะเอาไปเข้ากรรมวิธีที่ถูกต้องแล้วก็จะไม่เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอันอื่นค่ะสมมุติถ้าเกิดเป็นขยะที่เป็นสารเคมีเนี่ยเราก็จะไปศึกษาการดูว่าสารเคมีชนิดนี้เราจะต้ต้องนำไปทำลายยังไงให้ไม่เอฟเฟกต์หรือว่าส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจะต้องนำไปทำลายแบบว่าสมมุติแบบเป็นสารเคมีอันนี้เราก็ต้องไปดูว่าเออเนี่ยอันนี้เราต้องมีการเก็บรักษายังไงหรือว่าเอาไปทำลายยังไงเป็นเศษแก้วต้องเอาไปทำยังไงให้มันกลับมาสู่เป็นขยะรีไซเคิลที่จะเอาไปขายต่อได้ก็จะเป็นถือว่าเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็เป็นรายได้ให้บริษัทเราสามารถอยู่ต่อไปแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมแนวคิดนี้ดีนะคะทำแบบครบวงจรนะเพียงแต่ว่าอยากให้ไปศึกษาเพิ่มเนาะเพราะว่าเรื่องของการจัดการขยะเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นกฎหมายมีกฎหมายครอบคลุมอยู่แล้วก็เป็นกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเรื่องหลายๆเรื่องเลยอะค่ะผู้รับกำจัดขยะจะต้องมีโน่นนี่นั่นถูกต้องตามหลักต่อตามกฎหมายนะคะมันก็จะมีข้อละเอียดปลีกย่อยอันนี้อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเพื่อเอามา reference งานของเราหรือว่าเอามาขยายขอบเขตของการให้บริการนะคะอันนี้อันนี้ฝากด้วยนะเพราะว่าเอ่ออาจจะต้องพูดถึงแล้วก็จริงๆมันเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะคะเรื่องของของ waste ณปัจจุบันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ข่าวสารที่สำหรับการแจ้งเตือนนะคะ มันจะแลกเปลี่ยนข่าวสารการแจ้งเตือนอันตรายได้นะคะ ว่าข่าวตรงนี้บริเวณนี้มีเหตุตรงนี้บริเวณนี้ค่ะ แล้วก็ตรง location นะคะ เราสามารถกดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีแจ้งเตือนจุดอันตรายนะคะ รวมไปถึงความไม่สะดวกในการใช้รถใช้ถนนนะคะ คือถ้าเรากดในตรง location นะคะ มันจะมีบอกว่าบริเวณตรงนี้พระรามเจ็ดมีเหตุ บริเวณนี้ แล้วก็บริเวณพระรามห้ากำลังก่อสร้างถนนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับในส่วนของ เอส โอ เอส Emergency นะครับ จะเป็นหน้าตาที่เอาไว้กดขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ เมื่อเรากดแล้วเนี่ยจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ แล้วต่อสายตรงเบอร์ด่วนฉุกเฉินนะครับไปยังเจ้าหน้าที่ แล้วก็จะขึ้น location ภายในแอปครับให้กับ ผู้ใช้คนอื่นนะครับที่ใช้แอปด้วยกันครับ ในรัศมี ห้าถึงสิบ กิโลครับ ครับในหน้าตาของแอปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเมนูที่เอาไว้เลือกในส่วนต่างๆ ในเรื่องข่าวสารนะครับ แล้วก็มีกล่องข้อความแจ้งเตือนแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน แล้วก็ มีแชทเพื่อติดต่อสื่อสารกับคนอื่นที่อยู่บริเวณใกล้เคียงครับ แล้วก็มี หน้าต่างที่แสดงตำแหน่ง location ครับ แหล่งรายได้นะครับ เราก็จะได้จากโฆษณาครับสำหรับลูกค้าที่มาลงโฆษณากับเราครับ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนครับ แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษครับ สำหรับผู้ใช้แอปนะครับ ก็คือถ้าสมัครในราคา สามสิบเก้า บาทต่อเดือนจะไม่มีโฆษณาครับ แล้วก็ในการสมัครสมาชิกสิทธิพิเศษนะครับ ก็จะเป็นส่วนลดให้กับผู้ใช้แอปในการซื้อสินค้าในโฆษณาครับ
รู้สึกไม่ปลอดภัยมีเหตุฉุกเฉินกดให้ไว เอส โอ เอส Alert ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหตุฉุกเฉินนิยามของเราครอบคลุมอะไรบ้างคะ
ก็คือในเหตุฉุกเฉินของเรานะครับก็จะรวมทั้ง เวลาเรารู้สึกไม่ปลอดภัยในแบบที่เสี่ยงอะครับ จากกลุ่มเป้าหมายที่เราไปสอบถามมานะครับ ในหลังหลังซอยวงสว่างแล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะครับบอกว่า จะมีเหตุอันตรายอย่างเช่น ในเรื่องที่ล่าสุดที่มีการแทงกันเนี่ยครับ ก็เราก็จะไม่รู้ว่าเขาแทงกันตรงไหน หรือว่า อ่า กลุ่มที่ทะเลาะกันเนี่ยไปบริเวณไหนครับ เราก็จะกดแอปนี้แจ้งเตือนว่าบริเวณนี้มีเหตุฉุกเฉินอย่าเข้าใกล้บริเวณนี้ครับ
เหมือนประมาณแบบว่าเวลาเราเดินทางเป็นผู้หญิงคนเดียวค่ะเวลาเดินทางกลับหอที่เปลี่ยวๆแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วบริเวณนั้นไม่สามารถหาคนช่วยได้หรือว่าไม่สามารถติดต่อใครได้ก็สามารถกดแอปพลิเคชันของเราภายในแอปได้ได้เลยค่ะแล้วก็จะแจ้งเตือนบริเวณผู้ที่ใช้งานใกล้เคียงให้มาช่วยเหลือได้ค่ะ
แสดงว่าจริงๆเราโฟกัสแค่เหตุการทำร้ายร่างกายหรือว่าถูกคุกคาม หรือว่าได้รับอันตรายจากผู้อื่น
ประมาณนั้นค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะไม่ครอบคลุมเหตุอย่างเช่นแผ่นดินไหวสมมตินะแผ่นดินไหว เพลิงไหม้ระเบิด แก๊สรั่ว สมมตินะหรือว่าเหตุอื่นๆที่เป็นอันตรายอันนี้ไม่ cover ใช่ไหม ที่ถามเนี่ยแค่อยากให้เรา scope ให้ชัดนะคะจริงอาจจะไม่ต้องตอบก็ได้นะเพียงแต่ว่าเออ เหตุฉุกเฉินควรที่จะนิยามว่าอะไรบ้างที่เขาสามารถเข้ามาใช้นี้ได้เพราะจริงๆอ่ะบางคนอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กบางคนก็เป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยแล้วมันก็มีแบบ โอ๊ยอยู่ๆก็แบบว่าหัวใจเหมือนจะหยุดเต้นมาหนึ่งหกหกเก้าอะไรเงี้ยเอ๊ะมันจะแยกยังไงว่าตกลงฉันจะต้องใช้อันไหนกันแน่ฉันต้องแจ้งอะไรนะคะแล้วก็อันเนี้ยมันมัน alert เนี่ย มัน alert เข้าใครบ้างคนที่มีแอปเท่านั้น หรือว่ายังไงคือต้องต้องดาวน์โหลดแอปนี้ใช่ไหมคะต้องมีแอปนี้ต้องซื้อแอปนี้ถึงจะได้รับการเตือน
ใช่ครับ
โอเค
เพราะว่าแอปนี้จะเวลากด เอส โอ เอส Emergency เนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปบริเวณผู้ใช้ใกล้เคียงแล้วก็ไปยังต่อสายตรงไปยังเจ้าหน้าที่ครับ
อืมเพราะจริงๆระบบเตือนภัยต้องบอกว่าของบ้านเรานี่ยังอ่อนดอยเนาะ อ่อนดอยมากๆนะคะยังยังไม่มีถ้าต่างประเทศเนี่ยมีเหตุอะไรเนี่ยมันดังเข้ามือถือเราตลอดขนาดเราเป็นต่างชาติเราเข้าไปเนี่ยมันก็ยังดังถ้าเราใช้ใช้ซิมนะคะมันก็ยังมีการเตือนเตือนทุกเหตุที่เกิดขึ้นมันทำให้เราแบบเออเรามั่นใจว่าเออมันมีโน่นนี่นั่นเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าบ้านเรายังไม่มีอันนี้ก็ถ้าถ้าเกิดในระดับประเทศนะคะก็ถือว่าจะจะช่วยได้จริงพี่ก็เข้าไปดูแอปเมื่อกี้เราก็นั่งดูว่าบ้านเรามีหรือเปล่านะคะ เอส โอ เอส Thailand ได้เข้าไปดูเขาไหม
ยังไม่เคยดูเลยครับ
เออจริงเราเข้าไปดูหลายๆอันอยู่แล้วเราก็เห็นว่าใกล้เคียงเนาะอ่าเนี่ยนี่อยากอยากอยากให้หาความแตกต่างหรือว่าค่าจุดขายให้มากกว่านี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับสำหรับของพี่ครับก็คืออาจจะเสริมจากของพี่เอ่อพี่กุ้งนะครับเพราะว่าเหมือนกับ จริงๆคือระดับของการแจ้งเตือนเนาะพี่อาจจะให้โฟกัสอยู่สองอันก็คืออันที่หนึ่งก็คือเอ่อระ ประเภทของการแจ้งเตือนว่าเราจะแจ้งเตือนอะไรบ้างหนึ่งก็คืออาจจะเรียงตามลำดับความรุนแรงหรือว่าความเสียหายก็ได้ครับอันนี้คือเราอาจจะในแพลตฟอร์มหรือว่าในแอปพลิเคชันของเราคืออาจจะต้อง concern หรือว่าต้องเขาเรียกว่ากำหนดให้ชัดอย่างเช่นเหมือนกับถ้าภัยพิบัติฉุกเฉินอย่างเช่นสึนามิเนี่ย เออเนี่ยจะต้องแจ้งเตือนในลักษณะแบบไหน พื้นที่กว้างหรือเปล่าหรือว่าพื้นที่ scope เนี้ยอันเนี้ยอาจจะต้องลองลองดูวิธีการแจ้งเตือนเนาะตั้งแต่ระดับความปลอดภัยเอ่อแล้วก็พื้นที่ที่ได้รับการแจ้งเตือนเนาะอันที่สองก็คือจะเป็นในลักษณะของเอ่อ น่าจะเป็นในส่วนของไอเนี้ยครับก็คือ พอระดับความการแจ้งเตือนแล้วก็คือน่าจะเป็นในส่วนของเอ่อการนำไปใช้ เอ่อการได้มาเอ้ยโทษครับอันที่สองคือการได้มาซึ่งข้อมูลดีกว่าเพราะจริงๆแล้วคือข้อมูลเนี่ยคือใครเป็นคน add เหตุฉุกเฉิน ถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้คนที่ no name อะ add เหตุฉุกเฉินอะพี่อาจจะ add ว่าเอ้ยพี่อาจจะแกล้งดีกว่าว่ะว่าเอ้ยเดี๋ยวสักห้านาทีเดี๋ยวตรงนี้ระเบิดอันนี้พี่อาจจะ add เข้าไปได้หรือเปล่ามันต้องมีตัวระบบของเราคือจะต้องมีคนที่ add ข้อมูลเนี่ยต้องมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีการผ่านการคัดกรองข้อมูลมาพอสมควร แล้วในระดับหนึ่งไม่ใช่ว่า add แบบเล่นๆอ่ะแต่ว่าคือต้องมีผ่านการคัดกรองข้อมูลที่ถูกต้องอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะของการแจ้งเหตุฉุกเฉินนะเพื่อจะให้แพลตฟอร์มของเราน่าเชื่อถือแล้วตัวจริงๆก็คือเอ่อลูกพี่จะสอบถามนี้ว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่จะใช้บริการของเรา คือใครกันแน่ที่จะยอมจ่ายเงิน
อ่าตอนแรกนะคะตอนแรกตอนแรก ภายในของเราเราระบุเป็นหลังมอค่ะเนื่องจากบริเวณหลังมอค่ะมีเหตุเกิดบ่อยมากแล้วเขาก็จะมีการโพสต์ลงใน community ค่ะเราก็เลยแบบประมาณว่าที่เป็นอ่าผู้ชายประมาณที่แบบกลับบ้านคนเดียวตอนกลางคืนแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแบบ
อ๋อ
ประมาณเนี้ยค่ะ
เอ๊ะส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาอะไรครับ ลักจี้จี้ชิงทรัพย์หรือว่าแบบข่มขืนหรือว่า
จี้ชิงทรัพย์หรือข่มขืนประมาณนี้ค่ะ
เยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนถ้าถ้าดูในนี้คือแบบนั่งแท็กซี่โดนข่มแบบคุกคามในแท็กซี่บ้างหรือแบบ
อ่า
กลับหอลงรถอ่ารถเมล์หน้าปากซอยวงสว่างสิบเอ็ดค่ะ
อ่า
ก็มีคนมาจี้ปล้นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยจริงๆถ้าอย่างนั้นเราเจอ pain point แบบนี้เอาจริงๆคือเราไม่ อ่า เอส โอ เอส อันแรกที่น้องนำเสนอพี่ว่าคือมันอาจจะยากในการพัฒนาแล้วก็คนที่ทำมันไม่ใช่ว่าพวกเราแหละคนที่ทำก็คือจะเป็น company หรือว่า ตัวระดับประเทศและทีมบริหารอันนี้คืออาจจะมีปัญหาและตอนนั้นคือให้เขาแก้ไปแต่ว่าคือสิ่งที่เราทำได้จริงๆคือเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าคือเราอาจจะดูว่าเหมือนปัญหา pain point ที่เกิดขึ้นในชุมชนหรือว่าในพื้นที่เมืองโซนนั้นนะมีปัญหาอะไรบ้างเหมือนที่น้องบอกว่าอะไรนะบางโซนมันเป็นจุดอับสายตามันมีมันจี้ชิงทรัพย์ข่มขืนนู่นนี่นั่นอันนี้คือเราจะทำยังไงก็ได้ก็คือให้จะเป็นแบบ เอส โอ เอส Community Mall ก็ได้เออ เอส โอ เอส Community ก็ได้เนาะก็คือเหมือนเราอาจจะเป็นแพลตฟอร์มที่เหมือนกับมาแลกเปลี่ยนมาแชร์กันนู่นนี่แล้วก็สามารถแจ้งเตือนสามารถแจ้งแบบเหตุฉุกเฉินแล้วก็สามารถช่วยช่วยกันได้อันนี้ก็จบแล้วพี่ว่าก็คือเราไม่ต้องเล่นใหญ่แต่ว่าคือเราเอาปัญหาที่เราพอจะแก้ไขปัญหาได้โดยที่เอาแพลตฟอร์มอะแอปพลิเคชันมาจับแล้วก็ลองทำไปทีละนิดทีละหน่อยให้มันทำไม่ต้องใหญ่แต่ว่าคือทำให้มันลึกให้มันสามารถใช้งานได้นี่คือมันก็ตอบโจทย์ในกลุ่มนั้นๆแล้วแล้วก็ในอนาคตเราก็ค่อยวางแผนว่าในระยะที่สองระยะที่สามเราจะ up level ของเราไปยังไงบ้างครับจริงๆคือถ้าสมมติว่าเหมือนกับน้องนำเสนอเหมือนเมื่อกี้น่าสนใจมากกว่าที่จะเอาไปเหมือนกับขนาดใหญ่อืมแล้วก็มีมีคนที่อยากจะใช้บริการน่าจะเยอะอยู่นะพี่ว่าอันนี้พี่ขอแนะนำครับลองลองดูเนาะลองเลือกกลุ่มแล้วก็ลองเลือกฟังก์ชันของมันให้มัน scope เล็กลงแต่ว่าคือมันตอบโจทย์ความต้องการ pain point นั้นจริงๆอะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณข้อเสนอแนะที่ดีจากทางคณะกรรมการ แล้วก็ต้องขอบคุณกลุ่มนี้ครับ